ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มีการเขาเรียกว่าสู่ขวัญหรือว่าให้ศีลให้พรจาก ผู้สูงอายุหรือว่าผู้เฒ่านะครับที่ อยู่ ทางราชบุรีนี่แหละครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอศีลขอพรท่านผู้เฒ่าสักหน่อย โอ้ขอพรท่านผู้เฒ่าแล้วเดี๋ยว จะได้ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับอันนี้
กวาดเคราะห์กวาดโศกกวาดโรคกวาดภัยออกไปกวาดกระเดือดกันไรออกไป หลานเอ้ย พอคุณจะมัดเบื้องซ้ายให้ขวัญมา
ครับ ครับโอ้
จะมัดเบื้องขวาขวัญอยู่32ขวัญอย่าไปไกลให้มาอยู่กับเนื้อกับตัวนี้
ครับ
คนหากิ่งไม้ให้นั่งก็อย่าไปนั่ง คนสั่งให้ไปก็อย่าไป เพื่อมาอยู่กับเนื้อกับตัวนี้นะ ถ้าสุดนี้ขอให้เจ้าสุขกายสุขใจ
ครับ
ให้ร่ำให้รวยอายุมั่นขวัญ้ยืน
โอ นี่ขอบพระคุณท่านมากครับนี่นะครับท่านผู้ชม
ที่จะสมความปรารถนา
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็สิริมงคลผู้สูงอายุนี่แหละครับถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมมีผู้สูงอายุที่บ้านนะครับขอศีลขอพร ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยแล้วจะได้จริงๆครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องสุขภาพสำคัญเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็สำคัญตอนนี้ข่าวมันใหญ่มากเลยนะครับทั่วโลกต้องรู้จักเชื้อโรคตัวนี้ครับ อีโบลา แต่จะมาไทยหรือไม่มาไม่ทราบ ตอนนี้ใน โลกใบนี้สูญเสียชีวิตไปแล้วหลักพัน โดยที่มาแรงมากสมัยก่อนมีโรคซาร์แล้วก็อีกหลายโรคไข้หวัดนกต่างๆแต่ตอนนี้อีโบลากำลังมาเราอยากจะรู้ว่า ทางเมืองไทยหรือว่าราชบุรีเรามีการต่อต้านหรือว่ารณรงค์ให้คนรู้จักอีโบลามากน้อยขนาดไหนพอดีเจอคุณหมอแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ แหมอยากจะทราบว่าไออีโบลาเนี่ยมันคืออะไรประชาชนยังไม่รู้จักมากมายทีเดียว แล้วก็เป็นโรคภัยที่ต่างประเทศเขาก็กลัวกันอยู่ขณะนี้ แต่ของเราเนี่ยมีการรณรงค์ให้ประชาชนได้ทราบว่ามีวิธีการอย่างไรที่จะหลีกหนีอีโบลาเพราะว่าเป็นแล้วแป๊บเดียวตายเลยเขาบอกอย่างนั้นบางคนไม่รู้ว่าเป็นอยู่นานอีกไหมไม่เหมือนมะเร็งมะเร็งอาจจะเป็นแล้วอยู่ได้เป็นปี10 ปี 5 ปี แต่อีโบลาเขาบอกว่าตายเลย อันนี้เราไม่ทราบจริงๆต้องไปถามคุณหมอ เป็นไงบ้างครับ
ค่ะอีโบลาก็เป็นเชื้อไวรัสนะคะ เชื้อไวรัสอีโบลาที่สามารถ ติดต่อกันได้นะคะ ทาง
ทางอากาศได้ไหมครับ
น้ำมูกไม่ได้ค่ะทางน้ำมูกน้ำลายปัสสาวะนะคะ
อ๋อ
อุจจาระ แล้วก็น้ำอสุจินะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่ติดกันทาง การทานอาหาร ทางน้ำดื่มน้ำใช้นะคะ
อ๋ออันนี้ไม่ติดนะครับ
ไม่ติดนะคะค่ะ
ก็มีอยู่กี่ช่องทางที่สามารถติดเชื้ออีโบลาได้
ก็มีทางผิวหนังเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราเกิดมีแผลนะคะ
มีแผลแล้วไปแตะ
ไปแตะ
ไปถูกน้ำเหลือง
ใช่ค่ะก็จะติดจากเขานะคะ
อ๋อ ติดได้เข้าทางผิวหนังได้
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วช่องทางอื่นมีไหมครับ
ช่องทางอื่น ก็ยากมากค่ะ
อ๋อ
นะคะ
เขาบอกที่ต่างประเทศเนี่ยเวลาเดินเดินไปแล้วนี่ล้มปุ๊บแล้วก็ตายเลยเพราะอีโบลาเนี่ยจริงเท็จประการใดครับ
ล้มปุ๊บ <laughs> ไม่มีค่ะ
ไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
นี่แหละครับประชาชนอาจจะไม่เข้าใจว่าอีโบลามันแรงหรือว่ามันติดกันไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าทางผิวหนังถ้าเราไม่ไปแตะคนที่มีเชื้อเหมือนเชื้อโรคเอดส์ต่างๆ ที่มีปุ่มแล้วเราไปจับแล้วก็มาถูก ซึมซับเข้าผิวหนังเราอาจจะติดเชื้อได้ แต่ไม่ต้องไปกลัวนะครับท่านผู้ชมยังไม่มาใช่ไหมครับ
ยังค่ะยัง
ยังไม่มาเมืองไทยนะครับ
มั่นใจนะคะ
ยังไม่มาราชบุรีแน่นอนนะครับ
ค่ะ แน่ค่ะ
อยากให้มาไหมไม่อยาก
ไม่อยาก
<laughs> ท่านผู้ชมครับ อันนี้คือเราก็ได้ข้อมูลนะครับว่าเชื้ออีโบลานี่ไม่ใช่เราจะไม่กลัวนะครับ เราก็กลัวแต่ยังไม่มาเมืองไทย แล้วก็เป็นไปได้ยากถ้าไม่นำเข้ามาจริง ๆ นะครับ เพราะมันไม่ได้ติดกันทางอากาศหรือว่าลมแล้วนกพามา อันนี้ทางผิวหนังนี่อันนี้ยากมากครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับการออกกำลังกายนั้นมันมีหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการแกว่งแขนหรือว่าการวิ่งจ็อกกิ้งอะไรต่างๆ จะยกแขนยกขาอะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้ภูมิปัญญาแบบไทยๆเขาบอกว่ามีเครื่องออกกำลังกายนะครับ เครื่องออกกำลังกาย ซึ่งเราอาจจะเห็นภาพ ต่างๆ มีมากมายทีเดียวอย่างทางนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็คงจะเป็น ไอ้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเขาก็สร้างเครื่องออกกำลังกายมาหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นบางเครื่องก็หลายหมื่น แต่อันนี้เป็นแบบภูมิปัญญาไทยๆเดี๋ยวท่านผู้ชมจะให้ท่านผู้ชมชมนะครับ อ๋อเป็นลูดนะครับเป็นลูดเป็นลู่ลูดต่างๆ นี่ก็เป็นการออกกำลังกายได้อีกอย่างนึงก็ยังมีด้านนี้ก็ยังมีเครื่องออกกำลังกายอีกหลายอย่างทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาแบบไทยๆ เขาใช้กะลามะพร้าวนะครับท่านผู้ชมเอามาผ่าแล้วก็มาวาง มันจะกดจุดต่างๆ ที่ฝ่าเท้าของเราเนี่ยแบบตำราจีนเขาบอกว่ามีการกดจุดต่างๆ แล้วจุดต่างๆเนี่ยจะทำให้เลือดลมเราเนี่ยเดินได้สะดวกนะครับ ก็ไม่ต้องหาเครื่องออกกำลังกายที่ราคาหลักหมื่นนะครับ <laughs> ไอ้ง่าย ๆ แบบนี้เลยครับท่านผู้ชมเนี่ยแบบนี้เลยครับ แล้วก็หากะลามะพร้าวที่บ้านเราก็มีกะลามะพร้าวแล้วก็เอามากะลามะพร้าวต่างๆเนี่ยมาผ่าแล้วก็ทำอย่างนี้วางไว้แล้วก็เดินให้คนที่สูงอายุเนี่ยได้ออกกำลังกายได้เลย อันนี้ก็เป็นการดีทีเดียวทำให้เลือดลมเดินเช้าๆนี่แล้วมีที่จับด้วยสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยอันนี้สุดยอดเลยนะครับเขาบอกว่าทำไมพวกชาวกะเหรี่ยงหรือว่า ชาวไทยภูเขาต่างๆ ที่เขาเดินข้ามเขาว่าทำไมเขาแข็งแรง เพราะว่าหินต่างๆ แต่ละก้อนหรือว่า ดินมันไม่เรียบเหมือนถนนลาดยางหรือว่าถนน คอนกรีต จะมีพวกปุ่มต่างๆเนี่ยทำให้กดเท้าและทำให้ สุขภาพเท้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงได้เลย อันนี้เป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดนะครับท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมออกกำลังกายทุกวันขยับเท่ากับการออกกำลังกาย หรือว่าเขาบอกว่าการแกว่งแขนนะครับแกว่งแขนก็ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจนี่ทำงานอยู่ตลอดเวลา การวิ่งก็ต้องแกว่งแขน ถ้าเราวิ่งไม่ไหวเราก็ใช้แกว่งแขนยกแขนยกขาอะไรต่างๆเนี่ยให้ร่างกายสุขภาพดี แล้วท่านผู้ชมจะมีสุขภาพแข็งแรงต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บได้ วันนี้รายการเก็บมาฝากจากลุงจุกหมดเวลาแล้วครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพดีๆที่ลุงจุกเก็บมาฝากท่าน แล้วนำไปปฏิบัติไปต่อยอดทำให้ท่านผู้ชมได้มีสุขภาพดีกันทุกท่านครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ